สวัสดีค่ะพบกับมารอนนะคะ ผมก็อาจจะดูยุ่งๆนะคะ ก็ วันนี้นะคะก็จะมาลงคลิปเป็นสกุชชี่ที่เหลืออยู่นะคะ แล้วก็จะเป็นสกุชชี่ที่ ปล่อยนะคะ ปล่อยนี่ก็มีไม่มากแล้วก็ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ คือมารอนก็ ปล่อยจะมีแต่พวกสกุชชี่ homemade เพราะว่ามารอนขี้เกียจเล่น <laughs> ขี้เกียจเล่น แล้วก็มันจะเต็มตะกร้านะคะ เลยเอาพวกของที่ไม่ค่อยจะดีออกไป ก็ เดี๋ยวเรา ไปดูของที่เหลืออยู่กันก่อนนะ ค่ะก็ของที่เหลืออยู่นะคะ ก็จะมีแค่ 4 ชิ้นเท่านั้นนะคะ แล้วก็จะเทรดรับเทรดหมดเลยนะคะใน 4 ชิ้นนี้ แล้วก็จะขายด้วยเทรดด้วยนะคะ ก็จะเป็น coffee cup 2 อันนะคะ จะเป็นสีชมพู ขออนุญาตบีบ นี่ มันก็จะนุ่มๆนะคะ น่ารักมากนะ มารอนว่าอันใหญ่อยู่นะ นี่ ถ้าใครสนใจเทรดนะคะ เดี๋ยวจะทิ้ง ID Line นะคะ ไว้ใต้คลิปนะคะ สามารถมาแอดกันได้นะคะ ที่ description box นะ แล้วก็จะเป็น Waffle Kitty ดูสิ มันน่ารักมากๆ อันนี้นุ่มนะคะ ไม่เหมือนของมารอนนุ่มมากอะ ก็จะเป็น อันสุดท้ายนะคะ เป็นโดนัทคิตตี้นะคะ อันนี้น่ารักมากเลยอะ ค่ะ ก็มีอยู่แค่นี้นะคะสำหรับของที่ มันเหลืออยู่ นะ ก็ 290 บาทหมดเลยค่ะ แป๊บนึง ก็เดี๋ยวเราไปดู พวก ของที่จะปล่อยดีกว่า มีแค่ 4 ชิ้นนะ ถ้าใครสนใจก็ติดต่อมาทาง ID นะคะ งดถามใต้คลิป ไม่ถามนะคะ ไม่ถาม ก็เดี๋ยวไปดูของที่ปล่อย มารอนโดนฟันคอ <laughs> ก็ไปเลย ก็ของที่ปล่อยมีแค่นี้ เป็นสกุชชี่ homemade หมดเลย เริ่มจากราคาที่ถูกที่สุดก่อนนะคะ อันนี้นะคะจะเป็นแซนด์วิช ราคา 5 บาท แล้วก็จะเป็น ต่อไปนะคะจะเป็น candy นะคะ อันนี้ราคา 15 บาท แล้วก็จะเป็นพวก อันนี้ก็ 15 บาท เป็น มินิอาโอยาม่าโตเกียวปังแผ่น ก็ 20 นะคะ จะเป็น แยมโรอาโอยาม่านะคะ คือมันมีกลิ่นด้วยอะ ก็จะเป็น แครกเกอร์นะคะ แล้วก็ <laughs> ถ้าใคร คือถ้าใครอยากดูตำหนินะคะ ให้ add ไลน์มานะคะ ก็ ไม่รับจองเกิน 2 วันนะคะ ก็จะเป็นพีช มีแพ็กเกจนะคะ อันนี้ราคา 35 นะคะ จาก 50 อันนี้ก็ราคา 35 นะคะ แพ็กเกจยับเฉยๆ บีบมันมาก บอกเลย แล้วก็มีอีกหนึ่งอันที่เซอร์ไพรส์มากๆเลย มันก็คือ นี่ พี่ได้บูมนะคะ ปล่อยในราคา 800 บาท รอเล่น ไม่ปล่อยหรอก ใครจะไปบ้าปล่อย ก็ยังรักเขา เนาะ <laughs> แต่เฉพาะของปล่อยนะคะ มารอน คือมารอนก็ไม่ค่อยอยากปล่อยเท่าไหร่อะไรอย่างนี้ เพราะว่า คือ มารอนคิดว่าถ้า sub มารอนถึงพันเนี่ย มารอนจะปล่อยของไม่แท้ของมารอนหมดเลย เพราะว่า ถ้า sub ถึงพันเนี่ยก็ น่าจะมีสกุชชี่ของแท้เยอะแล้วล่ะ ก็จะปล่อยพวกสกุชชี่ homemade ของไม่แท้ เอ้ยไม่ได้ปล่อยสิ เป็นแจกอะไรเงี้ย ก็เลยไม่ค่อยอยากจะมาปล่อยเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นนะคะก็ อันเนี้ยจะพวกเนี้ยนะคะจะปล่อยนะคะ ถึง วันที่ ถึง วันนี้วันที่15 16นั่นแหละ ปล่อยถึงวันที่30กรกฎาคมเดือนนี้กรกฎาคมใช่ไหม30กรกฎาคมจ้ะพ.ศ. 2559นะคะหรือว่า2016นั่นเอง นะคะก็ปล่อยแป๊บเดียวนะ แต่ว่าถ้าไม่มีใครรับซื้อก็ไม่ปล่อยละแต่ว่าคือ สำหรับทางลูกค้านะคะที่สั่งของร้าน True Shop คือของมารอนมันจะเป็น อันนี้เปลี่ยนชื่อร้านนะคะ ไม่ใช่ Lovely Shop แล้วอะว่าจะเปลี่ยนเป็น มารอน Macaron Shop นะคะ Macaron Shop ก็ อะไรกันโอ้ย ก็ เป็น Macaron Shop ใช่ปะล่ะ ก็เปลี่ยน ก็จะคือ ของ True Shop ใช่ไหม น้องเค้กคือน้องเค้กเขาโอนมา อันนี้ คือบอกน้องเค้กด้วยจ้ะคือน้องเค้กโอนมาให้มารอน แต่ของมันอยู่ที่บาวนี่เพราะว่าบาวนี่จะเป็นคนส่ง ก็ แล้วคือบาวนี่เนี่ย คือมารอนก็บอกบาวนี่ไปหลายครั้งแล้วแล้วบาวนี่ก็มีทิฐิว่าคือโอนช้าก็ต้องได้ช้าอะไรอย่างเงี้ยแต่มารอนก็แบบ มารอนก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไงเพราะว่ามันก็แล้วแต่สะดวกของเขาแต่ว่าถ้าเป็นของร้านมารอนเนี่ย คือ มารอนจะคือโอนมาส่ง โอนมาก็ส่งเลยเพราะว่ามารอนไม่ถือทิฐิมารอนก็แบบ ให้เวลาตัดสินใจแต่ว่าบาวนี่จะเป็นคนที่เร่งอะไรอย่างเงี้ยก็ ไม่รู้ของเขาก็สำหรับคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์ใครอยากติดต่อนะคะติดต่อมาทาง ID นะคะจะทิ้งไว้ที่ description box นะคะแต่ว่าถ้าใครสั่งของร้าน Macaron Shop ก็คือร้านของมารอนโดยตรงมารอนถ้าโอนให้หรือว่าได้เงินจากทางปนเนี่ย มารอนก็จะ ส่งไปให้เลยทันทีนะคะ มารอนรับเงินทางปน กับ2โอนนะคะจะโอนแบงก์อะไรก็ได้นะคะตามสะดวกแต่มารอนรู้สึกว่ามันจะมีคนหนึ่งที่ อยากโอนทางตู้บุญเติมมารอนไม่รู้จักเงี้ยโอนผ่านแบงก์ได้ไหมอะไรอย่างนี้ ก็สำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์นะคะก็ ของที่ปล่อย ก็มีแค่นี้ แล้วก็ของที่ขายก็จะมีแค่นี้นะคะ ก็ถ้าใครอยากสอบถามอะไรติดต่อมาทาง ID Line นะคะ บ๊ายบาย